สวัสดีค่ะ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิก เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นเดินทางไปทำบุญบ้านเกิด คุณยายนวลบ้านเกิดแม่นก ซึ่งเป็นบ้านแม่ของเพิ่นค่ะพี่น้องอยู่บ้านใด วัดบ้านโนนสมบูรณ์ ตำบลโนนสูง อำเภอไชยวาน จังหวัดอุดรธานี วันอังคารที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฟรีคอนเสิร์ตพบกับคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกเต็มวง นำทีมโดยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะพี่น้อง พี่น้องคะมื้อนี้เป็นมื้อสันวันดี เพิ่นมาบอกบุญร่วมอนุโมทนาร่วมอนุโมทนาบุญกับ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สิได้บุญนำกันหลายๆค่ะพี่น้อง ไปชมบรรยากาศในคลิปกันว่าเพิ่นเว้ากันว่าจังใดทีมโตเกียวมิวสิกสิเดินทางไปไสไปชมกันค่ะ
พี่น้องตอนนี้นะคะเฮากะแต่งหน้าทำผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เราจะไปทำบุญนะคะที่บ้านเกิดแม่นกนะคะ
บ้านยายนวลเด้อมือนี่พี่น้อง
แม นเฮาสิไปทำบุญอยู่บ้านยายนวลนะคะเฮากะขึ้นรถกันครบแล้วนะคะ
นี่ ตอนนี้เราขึ้นรถครบแล้ว คุณก้องวายุเป็นจังได
แมวบงบอนตุกปุกคนเนียเด้อ
สิได้ไปบ้านผู้ผู้บริหารไงเด้มือนี่นั่น
ไปบ้าน
ผู้บริหารหลัก
ได้กลับบ้านบ่
ซี อี โอใหญ่เด้นี่
ไปด้านแม่นวล
แม่นวล
คุณยายนวล
ไป มันบ่มันแม่นวลบ่
แมนบ้านยาย
แมน
อ๋อ
นวล
บ่แม่นเอ้ยเอาเมียบ่
โอ้ย
สงสัยอยู่
หรือว่าไปเซอร์ไพรส์นี่ไปแต่งเมียพี่อุ๋ยหรือเปล่า
พี่พี่อุ้ยมันหรือเปล่า
เออไปแต่งเมียพี่อุ้ยหรือเปล่า
อย่าอยู่เด้อ
ไหน
เอ้า
มาแรงเหรอ
เออ
สวัสดีครับพี่น้อง
ไปขอเมียให้พี่อุ้ย
โอ้โอ้ มื่อนี้จะไปขอแม่
<laughs>
มื่อนี้จะไปขอแม่พี่อุ้ยมา
เอา ก็เลยเอาโตเกียวไปฉลองไง
อ่า
แอน
เดี๋ยวเลยเอาโตเกียวไปฉลองน้ำนะครับวันนี้เจอกันอยู่ที่อำเภอไชยวาน
ตัว
จังหวัดอุดรธานี
แมน แมนค่ะตอนนี้
แหมพี่น้อง
เฮากับกำลังออกเดินทางแล้วนะคะ
กำลังเดินทาง
มุ่งสู่จังหวัดอุดรธานีนะคะ พี่น้อง คุณเด็กหน่อยก็อยู่ข้างหลังเด็กวันนี้เด็กๆก็มานะคะ
ซีแกม
เด็กๆก็มา
เอ้ย เอาคือประท่าดีบกีกี้
นางงามนะคะ
กีกี้คือประท่าดีบ
เดี๋ยวจะนอนค่ะ
โอ้จะนอน ทักทายหน่อยวัน
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะวันนี้ร้องเพลงอะไรบ้างเนี่ย
ไม่ไม่ยังไม่รู้ค่ะ
เสื้อไผ่อีกเหรอบอก
ลอง ก็ร้องเพลงเดิมๆนั่นแหละ
สิบบาทค่ะ
โอ้
ที่บิ๊กบอกว่าสคริปต์เดิมเปลี่ยนบ่อยไม่ได้
โอเค
หน้าร้านสามสิบบาท
โอ้ยข้างหลังเขาเฮ็ดอีหยังกันบัดที่นี่
โอ้ยจ่ายไปแล้วจ้า สวัสดีครับ มาท่านเขาพี่น้อง
ได้อะไรกินไซส์เมื่อกี้กินอีหยัง
เมื่อกี้อ่าทาไก่ทอด
กินปิ้งไก่ โอ้ยไก่ทอด มันอร่อยไหมเมื่อกี้นะ
ไก่ทอดหน้าส้มอ่าหน้าออฟฟิศ
หน้าส้มตำ
หน้าออฟฟิศนะ
<laughs> เวลาโอ้ยทั้งข้าวปุ้นทั้งหยังแต่ละคน
สวัสดีค่ะ
พี่น้ำเลยพี่น้ำเลยหิวเขา
เพราะว่า พากันตื่นเช้าเด้อพี่น้องพระท่านได้กินข้าวตื่นแต่เจ็ดโมงแต่ละคนน่ะก็มาลงมา
ตอนแรกว่าซีเดียออกฮอตตีสี่
นี่ เทื่อแรกละเทื่อแรกเราสิได้แต่งตีสี่บุเด้อพี่น้องเพราะว่าอั่นเพิ่นว่าเพิ่นจะไปเฮ็ดอันบุญยามมื้อเช้านำบัดนี้ก็เลยเปลี่ยนเวลาเป็นแต่งเจ็ดโมงออกรถสิบโมง
โอ้ย
ตอนนี้ก็พากัน ออกรถแล้วใกล้จะเขานำพ้องนำหยังแล้วล่ะตอนนี้นะพี่น้อง
น้ำร่องน้ำยังกันนะ
นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น
ขนมจีนยายอึ่งนะคะ
บรรยากาศนะคะ นี่แหละพี่น้องเวลาแบบว่าคันไปเบิร์ดทีมนะ นักร้องกับอันสร้างแต่งหน้าก็จะนั่งน้ำการสร้างแต่งหน้าทำผม นี่มันก็จะเป็นบรรยากาศจังสีเลย แต่ว่าคันมือใดที่ว่าเด็กน้อยบ่ได้ไปน้ำบอกก็จะวางแน่เด้อพี่น้องครับเบิ่ง น้องลีโอกินข้าวเด้อพี่น้องก็ได้โอ้ แซ่บหลาย เทิงข้าวปุ้นเทิงไก่เทิงหยังพุ่นแล้วเพิ่นกินข้าวหลายแห้งแต่ว่าเพิ่นก็บ่อ้วนบ่หยังจักเที่ย
ใช่เพราะว่าเรามีชาเขียวนะคะ
เอ
ชาเขียวอะไร
อ ชาเขียวกับ
กับ
ครับ
ไฟเบอร์มาค่ะ
<laughs> ไปเบอร์บักขามมาจากทางใดอีก เว้าไปตัวไปถีบ ซีแกมกินข้าวหรือยังลูก
กินแล้วค่ะ
กินกับอะไร
กินกับ
กินกับอะไรวันนี้ กินข้าวกับอะไร
กินกับข้าวจี่ค่ะ
โอ้ข้าวจีมาจากทางใดล่ะ
เมื่อเช้านะ
คุณย่าทำให้หรอ
มาคุณดาวไปซื้อมาค่ะ
โอ้คุณย่าไปซื้อมา โอเค นี่แหละเด้อพี่น้องปุ่นอันรถขั้นแดนเซอร์ก็จะอยู่บุญอยู่บุญนะพูด รถขั้นแดนเซอร์ก็จะอยู่บุญเด้อพี่น้องบ่ได้ทายให้เบิ่งเด้อมื้อนี้เพราะเพราะว่าพากันฝ่าวแห้งมื้อนี้ ยันมันบ่ทัน โอเคทุกคนเราจะลากันแล้วนะคะ ไว้เจอกันที่อำเภอไชยวานบ้านยายนวลนะคะ จังหวัดอุดรธานี ไว้เจอกันนะคะ บ๊ายบาย